เฟนคลับชี้เป้าคู่จริงแน่นอน พระนางชื่อดังควงกันออกงานแล้วล่ะค่ะ เป็นคู่จิ้นที่แฟนคลับจับตามองเรื่องความสัมพันธ์นอกจอนะคะสำหรับ ป๋ายจิ้งถิง หรือว่ากู๊ดบายส่งอี้ ทั้งคู่เนี่ยมีซีรีส์ที่เล่นด้วยกันก่อนหน้าก็คือ เรื่องสยบรักจอมเสเพ แฟนคลับจับสังเกตนะคะว่าคู่นี้เนี่ยเขาเป็นคู่จริงหรือเปล่า มีมือดีถ่ายคลิปทั้งคู่ อยู่ด้วยกันบ่อยมาก ครั้งก่อนหน้าเองเนี่ยทั้งคู่ก็ยังมีกระแสข่าวลือนะคะบ้างก็บอกว่าส่งอี้ไปกินข้าวกับพ่อแม่ของไปจิงถิง บางก็บอกว่าเจ้าตัวนี่ยังไปวันเกิดของไปจิงถิงด้วย แล้วก็ไปอยู่ด้วยกันในหลายๆโมเมนต์ ล่าสุดค่ำคืนนะคะป๋ายจิ้งถิงเอง และส่งอีก็ควงคู่กันไปเดินพรมแดงที่งานค่ะ สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับอย่างมาก แต่งานนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอทั้งคู่ออกมาเปิดเผยอีกไม่ช้านี้แล้วค่ะ